ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องนะครับ มีคุณทรีออกโทเบอร์ คุณอาร์ตระวี คุณเต้ย และคุณปอนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการสนับสนุนเข้ามาเป็น supporter นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับการอัปเดตสินค้าเพิร์ลนะครับ เดือนนี้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งกระเป๋าฉีกนะครับ เป็นสัปดาห์แห่ง การที่คุณต้องกำกำเลยนะ ต้องบอกว่ากำมือแน่นๆเลยนะครับกำมือแน่นๆเลยกับการที่ ต้องหักห้ามใจตัวเองใน หลายๆเรื่องนะครับ ต้องพูดเลยนะว่าต้องมีการหักห้ามใจตัวเองในหลายๆเรื่องเลยนะครับ เพราะว่าของในวันนี้นำมาขายเนี่ยแจ่มทั้งนั้นเลยนะ พูดเลยว่าแจ่มมากนะครับ แจ่มมาก ยกตัวอย่างเช่นนะครับ นี่ไม่ต้องยกตัวอย่างหรอกเปิดมาเลยนะกับอันแรกเลยนะครับ ใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ต่อสู้และค่าประสบการณ์ทักษะนะครับ ใบนี้นะครับ ใบนี้นะ คุณผู้ชมสามารถที่จะสลับเลเวลกันได้ เช่นสมมุติว่าคุณผู้ชมลองเล่น Corsair แล้วรู้สึกว่าชอบใจใน Corsair มากๆ ชอบจัดๆชอบจนขนาดที่ว่าตัวละครหลักที่เราเล่นอยู่เนี่ยรู้สึกแบบว่าฉันไม่อยากเล่นแกอีกแล้วเนี่ย ฉันอยากจะเปลี่ยนสายไปเล่น Corsair แล้วนะ ฉันอยากจะไปเดินบนน้ำอยากจะไปเป็นนางเงือกสวยๆนะครับ คุณผู้ชมสามารถใช้ใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ตัวนี้นะในการสลับระหว่าง Corsair กับตัวหลักที่คุณเล่นอยู่อ่าทำให้ Corsair เนี่ยเลเวล เท่ากับตัวหลักที่คุณเล่น และเอาเลเวลของ Corsair ไปให้ตัวหลักที่คุณเล่น นะครับ เพราะว่าจะเปลี่ยนแล้วไงก็ต้องใช้คำว่าเคยใช่ไหมแต่เงื่อนไขนะครับคือ Corsair เนี่ยจำเป็นจะต้องมีเลเวลห้าสิบก่อน นะจำเป็นจะต้องมีเลเวลห้าสิบก่อนนะครับถึงจะสามารถที่จะ สลับได้นะถ้าต่ำกว่าห้าสิบสลับไม่ได้นะครับต่ำกว่าห้าสิบสลับไม่ได้ต้องเลเวลห้าสิบก่อนนะครับเราก็จะมีเงื่อนไขเล็กน้อยตรงนี้คุณผู้ชมก็มาสามารถอ่านเพิ่มเติมกันได้นะว่าเออเงื่อนไขอย่างอื่นมีอะไรอีกไหมที่เราต้องทราบนะครับในส่วนของการสลับ นะสลับเลเวลตรงนี้นะครับอ่าแต่ว่ามันราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทคุณผู้ชมคูปองคุณผู้ชมถ้ายังอยู่เนาะคุณผู้ชมสามารถเอามาลดราคาได้เหลือเพียง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ กำเงินมา สองพัน สองพัน มีทอนเออ สองพัน มีทอนนะว่าง่ายๆนะครับ สองพัน มีทอนแหละสำหรับอันนี้ ต่อมานะครับแพ็กเกจสำหรับอาชีพใหม่ Corsair นี่เป็นไงมากับชุดเท่ๆสวยๆสวยเท่สวยเท่กันเลยทีเดียวนะครับแถมว่าคุณผู้ชมในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ บาท ถ้าลดราคาแล้วคุณผู้ชมจ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย สี่สิบแปด บาทนะครับตีไป หนึ่งพันสองร้อย นะตีไป หนึ่งพันสองร้อย กับเซตนี้คุณผู้ชมได้อะไรได้ชุดแหละนี่ได้เซตอาวุธชุด มาเลทาคันนะมาเลทาคันก็คือชุดนี้นะครับดาบที่ยืดได้หดได้อ่าอย่างกับกระบองหงอคงเลยทีเดียวต่อไปนะครับ Corsair ชุดชั้นใน นะ ชุดชั้นในนูดธรรมดา อ่า ไม่มีถุงน่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่แบบน้องต้องใส่อยู่แล้วเนาะ แล้วก็แตรเขาม้าในตำนานนะครับ แตรเขาม้าในตำนานถาวรนะ ก็พูดง่ายๆว่าแตรเขาม้าเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของขุยม้าถาวรนั่นแหละ แต่พิเศษกว่าขุยม้าถาวรตรงที่ว่าคุณผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องอยู่ใกล้ม้าในระยะ ห้าร้อย เมตรนะครับ ขุยม้าถาวรคือต้องอยู่ในระยะ ห้าร้อย เมตร ถึงจะเป่าเรียกม้าได้นะ อ่า ต้องอยู่ในระยะ ห้าร้อย เมตร แต่เขาแตรม้าเนี่ยไม่จำเป็นนะครับ คุณอยู่ตรงไหนของโลกเนี่ยก็สามารถเป่าแล้วม้าก็จะวาร์ปมาหาเรา อ่า คล้ายๆกับขุยเรียกม้าถาวรที่ให้เผ่าชายใช้ครับ เผ่าชายใช้เป่าเรียกลาได้ทุกที่ในโลกของ Black Desert นะครับ ลาจะวาร์ปมาหาเราทันทีนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แต่ม้าทำไม่ได้ ม้าก็ต้อง ห้าร้อย เหมือนกัน แต่เมื่อเรามีแต่นี้ก็จะทำได้ทันที ต่อไปนะครับ ได้อะไร ได้พ่อบ้านคลังเก็บของอีธานนะครับ อันนี้เป็นพ่อบ้านเนาะ เป็นพ่อบ้านคลังเก็บของนะครับ ไม่ใช่หัวหน้าพ่อบ้านนะ เป็น เป็นพ่อบ้านเฉยๆนะครับ และก็ได้สาวรับใช้ดูแลคลังเก็บของ ได้คลังเก็บของสองอันเลยนะ นี่ได้คลังเก็บของสองอันเลยนะครับ ถือว่าคุ้มมากเลยนะ เพราะคลังเก็บของเนี่ย โอ้ มัน มันดีอะ การได้คลังเก็บของมามันดีมากนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมได้ทั้งพ่อบ้านและสาวรับใช้มานะครับ ที่เป็นคลังเก็บของนะ จากนั้นคุณผู้ชมได้อะไรอีก ได้สาวรับใช้ดูแลตลาดซื้อขายครับ อ่า ได้สาวรับใช้ดูแลตลาดซื้อขาย ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ มีหนึ่งคนก็ถือว่าดีแล้วเนาะ ถือว่าดีแล้ว แล้วก็ได้กับขยายกระเป๋าช่องกระเป๋านะครับ สิบหก ช่อง ได้ใบแลกเปลี่ยนชุดนะครับ อันนี้ก็คือทำชุดในเกมอ่ะ ชุดเพิร์ล อ่า ไม่ใช่ชุด ชุดแฟชั่นในเกมนะครับ ที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ย สามารถนำมาแปลสภาพกลายเป็นชุดแฟร์ได้นะ อันนี้ก็ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ แต่ก็ แต่ก็ดีแหละที่ได้มา แล้วก็ได้เป็นหอสมประโยชน์ สามสิบ วันนะครับ วี ไอ พี สามสิบ วัน ในส่วนของตรงนี้ จากนั้นอันสุดท้ายครับ จะเป็นกล่องแพ็กเกจอาชีพใหม่คอแซนะครับ ได้กล่องหัวใจอันเยือกเย็นของนางเงือก สองอัน อุปกรณ์สเก็ตอัญมณีนะครับ เอ่อ สกัดอัญมณี หนึ่งอัน เล็บเท้าผู้ดำ หนึ่งอัน คูปองลดราคาหมวดไอเทม แล้วก็ลดราคาหมวดเครื่องแต่งกาย หนึ่งอันนะครับ ในส่วนพวกนี้นะคุณผู้ชม ในส่วนพวกนี้คุณผู้ชมเปิดมาเนี่ย ที่มันจะมีหมดเวลาเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของคูปองแหละ ถ้ามันจะหมดเวลานะ มันก็จะเป็นในเรื่องของคูปอง คุณผู้ชมก็สามารถที่จะใช้ก็คือเติม พันสองร้อย ยังไงก็ต้องเติมเพิ่มนะครับ พูดง่ายๆว่าเติม สองพัน นั่นแหละ <laughs> เติม สองพัน เพื่อที่จะคูปองอีก สอง อันมาใช้คุ้มนะ ในส่วนของหมวดไอเทม แล้วก็หมวดเครื่องแต่งกาย แต่ถามว่าเซตเนี้ยคุ้มกับใครบ้าง คุ้มกับทุกคนแหละ แต่จะเป็นคุ้มมากๆก็คือมือใหม่นะครับ มือใหม่จะคุ้มมากๆ คุ้มแบบคุ้มจัดๆด้วยนะ ต้องพูดว่าคุ้มจัดๆด้วย แต่ถามว่ามือเก่าคุ้มมากไหมนะครับ ก็ตอบได้ว่าคุ้มพอสมควรเลย เพราะคุณผู้ชมจะได้ไอ้ตาไอ้แตรเขาม้าในตำนานมา คุณผู้ชมจะได้แต่เขาม้าในตำนานมา แต่ว่าไอ้แต่เขาม้าในตำนานเนี่ยเมื่อคุณผู้ชมซื้อแล้วเนี่ยไม่จำเป็นว่าตัวที่ซื้อจะต้องใช้นะครับ เพราะเขาบอกว่าไอเทมแต่เขาม้าในตำนานเนี่ยเป็นไอเทมผูกมัดตัวละครคลิกขวาเพื่อใช้งานนะ ก็คือถ้าได้มาผมคิดว่า น่าจะนะน่าจะยังไม่ใช่เป็นของเจ้าตัวนะครับ อาจจะต้อง เอ่อต้องเปิดก่อน เปิดการใช้งานก่อนนะครับ ฉะนั้นคุณสามารถโยกไปให้ตัวอื่นก็ได้นะ โยกไปให้ตัวอื่นก็ได้ จะจะไม่ให้ใช้จะจะไม่ให้ Corsair ใช้ก็ได้นะครับ ไปให้ อาชีพอื่นนะ ตัวละครอื่นที่เราเล่นใช้ก็ได้อ่ะในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็กล่องแพ็กเกจสำหรับมืออาชีพนะสำหรับอาชีพ Corsair เนี่ยมีอายุการใช้งาน เจ็ด วันตั้งแต่วันที่ซื้อสินค้านะครับ หากเกิน เจ็ด วันจะไม่สามารถเปิดได้ นี่ก็คือไอ้กล่องนี้แหละ กล่องนี้มีอาชีพมีเวลามีอายุอยู่แค่ เจ็ด วันเท่านั้นเอง คุณผู้ชมถ้ามันมีแค่ เจ็ด วัน คุณผู้ชมก็ต้องเลือกเปิดดีๆนะเออหาจังหวะเปิดดีๆ เพราะว่าเมื่อคุณเปิดมาแล้วไอ้คูปองลดราคาเนี่ยนะครับจะมีอายุอยู่เพียงแค่ สาม วันหลังจาก หลังจากออกมาจากกล่อง และเมื่อคุณกดใช้จะมีอายุอยู่ เจ็ด วันนะครับ หลังจากกดใช้คูปองไปอ่ะประมาณนี้ ต่อไปครับแพ็กเกจเริ่มต้น Black Desert นะครับแพ็กเกจนี้เหมาะกับมือใหม่และมือเก่ามือ เก่านะอ่าเหมาะกับมือใหม่และมือเก่านะครับในส่วนของแพ็กเกจตัวนี้เพราะราคาเพียงแค่สองร้อยสิบเก้าบาทคุณผู้ชมได้หมีน่ารักตัวหนึ่งนะได้หมีน่ารักตัวหนึ่งหมีตัวนี้ทำอะไรได้หมีตัวนี้ตกปลานะครับลดเวลาตกปลาอัตโนมัตินะเวลาคุณผู้ชมไปยืนตกปลาเนี่ยคุณผู้ชมมีหมีอยู่เนาะคุณผู้ชมอาจจะไม่มีเพนกวินอย่างเงี้ยแต่อันนี้หมี ก็เอามาช่วยลดเวลาตกปลาได้ทำให้ตกปลา อัตโนมัติได้เร็วขึ้นการตกปลาอัตโนมัติก็คือการ เอ เอฟ เค ครับแล้วก็ตกปลาเพลินๆไปนะได้หนังสือรักแห่งโอมูลนะครับสิบห้าวันได้พรคาเมซิลสิบห้าวันได้กล่อง กล่องหัวใจอันเย็นเยือกของนางเงือกนะครับห้าอันนะแบบว่าได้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 ใจเย็นเยือก ได้ใจอันเย็นเยือกนะครับเย็นเยือกของนางเงือกห้าอันในกล่องหนึ่งกล่องนะแล้วเราได้สองกล่องนะครับก็เท่ากับได้หัวใจมา เอ่อสิบอัน ได้คุยนักฝึกสัตว์เจ็ดวันนะครับคุยอันนี้ก็คือที่ผมบอกไปเนาะว่าเป่าเรียกม้าในระยะห้าร้อยนะครับ ตำราการดำรงชีวิตเจ็ดวันแล้วก็ตำราการต่อสู้ปิดผนึกเจ็ดวันนะครับถามว่าซื้อคุ้มไหมก็คุ้มค่าอยู่เพราะว่าแค่สองอันนี้ก็เกินราคาแล้วนะครับกับสองร้อยสิบเก้าบาทนะสองอันนี้ก็เกินราคาแล้วคุณผู้ชมก็ ซื้อมาก็คิดว่าแค่ซื้อเอาพวกนี้ก็ได้นะครับสำหรับมือเก่าเนาะหรือมือใหม่ก็คิดอย่างนั้นก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของหมีขั้วโลกนะในส่วนของหมีขั้วโลกก็ถือว่าน่ารักนะครับเป็นสัตว์ที่น่ารักพอสมควรเลยนะดูสิน่ารักไหมน่ารักออกนะต่อไปนะครับแพ็กเกจพรีเมียมคูณสามนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทคุณผู้ชมแพ็กเกจพรีเมียมคูณสาม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทอันนี้ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับมันเป็นชุดแฟชั่น ที่เอ่อ เหมาะกับอาชีพนั้นๆนะครับ ก็จะเป็นชุดแฟชั่น เหมาะกับอาชีพนั้นๆ ตอนนี้นะ ตอนนี้ Corsair ยังไม่มี Awake ฉะนั้นมันจะยังไม่มีนะครับสำหรับ Corsair นะ อ่าสำหรับชุดนี้ Corsair จะยังไม่มี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ Corsair Awake มาแล้ว ก็จะมีเอ่อชื่อของ Corsair อยู่ในกล่องพวกนี้ทันทีนะครับ แพ็กเกจต่อไปครับ แพ็กเกจไอเทมจำเป็นนะ all in one นะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะ แน่นอนล่ะจำเป็นต้องมี วี ไอ พี แน่นอนล่ะต้องมีใบขยายกระเป๋านะครับ ความทรงจำช่างก็จำเป็นอยู่นะ หัวหน้าโจ๊กนะครับ ก็คือเอ่อสัตว์เลี้ยงที่เป็นนกนะ สัตว์เลี้ยงประเภทนกนะครับ อันนี้ก็ลดเวลาตกปลาอัตโนมัติเช่นกันนะ อันนี้ก็ลดเวลาตกปลาอัตโนมัติเช่นกันผม เอ่อ แล้วเขาบอกอะไรอ่ะ ปรับใช้ผลเพิ่มน้ำหนักเฉพาะในเรือขนาดใหญ่ ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงตัวนี้ เพิ่มน้ำหนักบรรทุกเรือขนาดใหญ่นะ ห้าสิบ แอล ที ต่อรุ่นนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณ ลากไปจนถึง รุ่นที่สี่ คุณผู้ชมจะได้ สองร้อย แอล ที นะ จะได้น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อย แอล ที เมื่อคุณผู้ชมใช้สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ เออ ถือว่าโอเคอยู่นะ สำหรับการที่เราได้ สัตว์เลี้ยงตัวนี้มานะ เออ ทำให้เราขนของได้เยอะนะครับ ใครสายเทรดเรือจำเป็นจะต้องมีแล้วล่ะ หัวหน้าโจ๊กเนี่ยนะ <laughs> ต่อไปนะครับ กล่องน้ำยา วิเศษระดับสูงนะครับ อ่า กล่องน้ำยาวิเศษระดับสูงก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เฉยๆ น้ำยาชูกำลัง L อันนี้ก็เฉยๆนะ น้ำตาเอเลออนอันนี้ดีขึ้นมาหน่อย เวลาตายเรากดเกิดได้นะครับ ไม่เสียค่า อี พี คัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop นะครับ ห้า อัน อันนี้ก็ถือว่าดีนะสำหรับใครที่เป็นสายฟาร์มนะจำเป็นจะต้องมีเลยในพวกอัตรา เอ่อ เพิ่มอัตราการ drop นะครับ แพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพครับ สามร้อยยี่สิบหก บาท คุณผู้ชม ได้ความทรงจำช่าง สิบสอง อัน ได้หินคอน หนึ่งร้อย อัน ได้ เอ่อ คำรามบาร์กนะครับ สิบ อัน แล้วก็ได้ในส่วนของแพ็กเกจความทรงจำช่าง ห้า อัน คำแนะนำบาร์ก สามสิบ คำแนะนำบาร์ก ยี่สิบ นะ ในราคา สามร้อยยี่สิบ บาท ถามว่าคุ้มค่าไหม ก็ถือว่าซื้อคอนไปแล้วกันนะ ซื้อคอนซื้อความทรงจำช่างไปแล้วกัน ถือว่าคุ้มค่าอยู่พอสมควรเลย แต่ว่า จริงๆ ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายถึง สามร้อยยี่สิบหก บาทอะ เออ เพื่อที่จะเอาไอ้เจ้าความทรงจำช่างอะ สิบสอง อัน ไม่จำเป็นเลยนะครับ เก็บตังค์ไปซื้ออันเนี้ยก็ถือว่า ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ ถือว่าดีกว่าด้วยซ้ำ แม้ว่าจะได้แค่ สิบเอ็ด อัน แต่มันเจ๋งกว่านะ เพราะมันได้สัตว์เลี้ยงมาด้วยนะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมไม่อยากจะซื้อเป็นแพ็คนะ อยากจะซื้อเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ซื้อได้ครับ ในราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาท กับเจ้าหัวหน้าโจ๊กตัวนี้นะครับ หัวหน้าโจ๊กเนาะ น่ารักเลยนะครับ ในส่วนของ เอ่อ มันมีอะไรเปลี่ยนไหมเนี่ย ดูได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ยังไงเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนี่ เออ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนให้เปลี่ยนทำไมอะ <laughs> นักเวทสกอปปี้นะครับในราคาหกร้อยบาทนะครับนักเวทสกอปปี้อันนี้ก็แนะนำสำหรับมือใหม่ไปด้วยนะครับว่า สัตว์เลี้ยงบางชนิดนะครับเขาจะมีเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกอะไรประเภทนะครับเขาจะมีเรื่องของประเภทในตัวเขาอยู่นะอย่างตัวนี้เป็นประเภท rare นะครับคุณผู้ชมจะ up level นะครับอัพรุ่นของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ได้เนี่ยคุณผู้ชมก็จำเป็นจะต้องใช้สัตว์เลี้ยงประเภทเดียวกันนะครับนั่นก็คือเอา rare มาผสมนะ rare กับ rare ผสมกันจะถึงขึ้นรุ่นต่อไปได้แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มี rare ตัวนี้ก็จะผสมไม่ได้เลยนะครับจะผสมกับใครไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่ rare แต่นักเวทสกอปปี้นะครับความสามารถเขาคือผสมได้กับทุกตัวละครนะครับเอ่อได้กับสัตว์เลี้ยงทุกตัวเลยนะจะมียกเว้นอยู่แค่มังกรแดงซุกซนกับนูเวอร์มังนะครับสองตัวนี้ที่ไม่สามารถผสมได้ นะไม่สามารถผสมได้การที่คุณผู้ชมได้นักเวทสกอปปี้มานะครับแล้วคุณเอามาผสมกับหัวหน้าโจ๊กเนี่ยผมบอกเลยว่าผสมได้แบบง่ายๆเลยนะหัวหน้าโจ๊กอาจจะขึ้นรุ่นสามรุ่นสี่ได้จากแค่นักเวทสกอปปี้สามตัวนี้เท่านั้นนะครับสามารถนะสามารถนะมีความมีความเป็นไปได้นะครับแต่ถึงเลเวลสี่ไม่น่านะถึงเลเวลสี่ไม่ได้แต่ว่าเลเวลสามอ่ะได้แน่นอนนะครับขึ้นเป็นรุ่นสามหัวหน้าโจ๊กเนี่ย ต่อมานะครับแพ็กเกจเริ่มต้นการเพาะปลูกนะครับเริ่มต้นการเพาะปลูกเนาะในราคาสองร้อย ห้าสิบเก้าบาทนะครับคุณผู้ชมได้น้องเม่นมานะน้องเม่นเนี่ยสำคัญมากเลยนะผมบอกเลยน้องเม่นสำคัญมากสำคัญมากกับทุกคนเลยจริงๆนะครับเพราะว่าใครก็ตามที่ทำ life skill นะครับเล่นเช่นการแล่เนื้อการเก็บรวบรวมนะครับการมีน้องเม่นอยู่ในเอ่อสล็อตที่เป็นสัตว์เลี้ยงของเราเนาะที่เราเปิดเอาสัตว์เลี้ยงมาวิ่งเล่นเนี่ยน้องเม่นจะทำให้เรามีโอกาสได้ double นะครับเช่นสมมุติว่าคุณกำลังแล่เนื้ออยู่หนึ่งเนื้อจิ้งจอกนะครับคุณแล่เนื้อจิ้งจอกทุกทีเนี่ยเนื้อจิ้งจอกมันจะให้คุณแค่สี่แค่แปดใช่ไหมส่วนใหญ่นะสุ่มๆอย่างประมาณเนี้ยสี่ หก แปดอย่างเงี้ยนะครับมันจะให้ได้ได้อยู่แค่นั้น มันก็จะขึ้นมาช่องเดียวนะครับแต่ถ้าคุณมีเม่นมีโอกาสนะครับที่ไอ้เนื้อมันจะเบิ้ลขึ้นมาอีกช่องหนึ่งนะครับมันจะได้เบิ้ลมาอีกช่องหนึ่งของทุกอย่างมันจะได้เบิ้ลมาอีกช่องหนึ่งทันทีนะอ่านั้นน้องเม่นนะครับเหมาะมากเหมาะมากๆสำหรับการที่ชมจำเป็นจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่ง ไอ ดี ควรจะมีติดตัวไว้นะสำหรับน้องเม่นนะครับและตอนนี้ลดราคาอยู่เนาะลดราคาอยู่แถมมาเป็นแพ็คด้วยนะครับในราคาเพียงสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อย สองร้อยหกสิบบาทอะพูดง่ายๆสองร้อยหกสิบบาทมันจำเป็นมากครับสำหรับตัวนี้นะเม่นสีทองความจำเป็นที่จะต้องมีย้ำอีกครั้งว่าจำเป็นจะต้องมีและได้ช่องกระเป๋านะครับใบขยายช่องกระเป๋าสี่ช่องนะได้น้ำยาพิเศษของน้องไม้นะครับได้หุ่นไลกาเนาะได้เอ่อน้ำยาชูกำลังนะครับจากนั้นก็จะเป็นพวกเอ่อเมล็ดทานตะวันพวกนี้อันนี้เฉยๆนะไม่ได้มีอะไรแบบว้าวๆสักเท่าไหร่ครับแต่ที่แน่ๆล่ะน้องเม่นเนี่ยถือว่าควรจะเป็นจะต้องมีใครที่ยังไม่มีแนะนำให้ซื้อเลยนะครับแพ็กเกจขยายคลังเก็บของเกาะอีริยานะครับยี่สิบช่องเลยนะ อุ้ยคุณผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาท หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทได้ขยายยี่สิบช่องอ่ะเฮ้ยเจ๋งมากๆเลย ชมอันนี้เจ๋งมากๆเลยนะ เพราะว่า อีริยาเนี่ยเอ่อถ้าคุณผู้ชมไม่เติมแบบว่า ไม่เติมปลดช่องมันนะ ช่องมันจะน้อยมากครับ แล้วการที่คุณมีขยายช่องอิริยาเนี่ยมันจะทำให้คุณสต็อกของในการเทรดเรือได้อย่างแบบมากมายมหาศาลเลยอ่ะ มันจะคุ้มมากกับการแบบว่า เก็บเทรดอ่ะนะครับ สายเทรดเรือจำเป็นเลยนะ สายเทรดเรือจำเป็นจะต้องซื้ออันนี้เลยนะครับ ผมแนะนำเลยนะ สายเทรดเรือจำเป็นจะต้องซื้ออันนี้นะครับ คุ้มมากๆเลยนะ คุ้มมากๆเลยกับ ยี่สิบ ช่องที่เพิ่มขึ้นมา เออ ใครไม่ซื้อเนี่ยไม่ได้แล้วนะสำหรับเทรดเรือนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของชุด Corsair เนาะ ชุด Corsair ที่เป็นเอ่อชุดกับค่ายรถ นะครับ ชุดกับค่ายรถต่างหู แล้วก็ชุดของ Corsair ชุดอาชีพหลักนะครับ อ่า ชุดอาชีพนะ ชุดอาชีพก็จะมานี้ ชุดคาวสไตล์ Corsair นะครับ ก็จะมีนำมานี่ เหมือนกันนะ คาวสไตล์นะครับ แล้วก็มีชุดพราง ชุดพรางมาแล้วนะ ชุดพรางทราย ชุดพรางแอน นะ ชุดคานาเป้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ Corsair หมดเลยนะ พวกนี้ที่อัปเดตเข้ามานะครับ ชุดฟาบิล่าอย่างนี้นี่ นะ ชุดชั้นนงชุดชั้นในนะครับ ต่างหูต่างหูแว่นตรงแว่นตา คุณผู้ชมก็จะมีในส่วนของนี้ผ้าปิดตาจริงๆ ถ้าไม่ชอบผ้าปิดตาที่เราจะได้รับจากการที่เล่นเลเวลเนาะ แล้วชอบที่เป็นลวดลายอย่างเงี้ย ผู้ชมก็สามารถมาเอาผ้าปิดตาตรงนี้ได้นะครับ อ่า ส่วนตรงนี้นะ ในส่วนของผ้าปิดตานะครับ คุณผู้ชมครับ อ่า ไม่ได้หมายความว่านะครับ อันนี้ผมเพิ่งได้รับทราบมาเนาะ บางทีก็เป็นความรู้เล็กๆนะครับ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังแล้วกัน เผื่อใครที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับ ผ้าปิดตานะครับ สำหรับโจรสลัดเนาะ ส่วนใหญ่แล้วบางทีโจรสลัดไม่ได้ตาบอดครับ ที่เขาต้องใช้ผ้าปิดตานะ อ่า ไม่ใช่ว่าเขาตาบอดเขาถึงใช้ผ้าปิดตากัน แต่การเดินทะเลนะครับ ในตอนกลางคืน นะ ในตอนกลางคืนเนี่ย หรือในตอนกลางวันเนี่ย บางทีนะครับ แสงเนี่ยมัน มันมีปัญหานะ เขาก็จะทำการปิดตาไว้ข้างหนึ่งนะครับ ทำการปิดตาไว้ข้างหนึ่ง เพื่อให้ตาอีกข้างหนึ่งมันชินกับแสง อ่า กับ กับที่มืด นะ เวลาเดินเรือนะครับ มันจะช่วยได้เยอะนะ การใช้ผ้าปิดตาตัวนี้นะครับ ปิดตาไว้เนี่ย มันช่วยได้เยอะ ฉะนั้น การมีผ้าปิดตาสำหรับโจรสลัดนะครับ ไม่ได้ถือว่าเขาตาบอดนะ อ่า อย่าไปเหมาว่าเขาตาบอดนะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องของการ ทำให้เขาเนี่ยสามารถเดินเรือได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ให้ความรู้กันนิดนึงเนาะ ทีนี้นะครับ ในส่วนที่ผมรู้สึกว่า โอ้โห มันต้องเสียตังค์กันเยอะๆเนี่ย อย่างที่ผ่านไปเนาะ ในส่วนของนิวเนี่ย มันเสียตังค์เยอะอยู่แล้วแหละ เห็นป่ะ มีโอกาสเสียตังค์เยอะมากเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆล่ะ ค่ายปานาร์คมันลดครับ ในส่วนของค่ายปานาครับ ตอนนี้ลดราคาอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม สำหรับใครก็ตามที่กำลังรอค่ายปานาร์คอยู่นะครับ ในการให้ลดราคาเนี่ย ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ การที่ค่ายปานาร์คลดราคาเนาะ หรือว่าเต็นท์เนี่ยลดราคาเนี่ยไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ เต็นท์ช่วยให้กับผู้เล่นทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายไหน life skill พี วี อี ทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเต็นท์นะ ผมบอกเลยว่าจำเป็นจะต้องมีเต็นท์ แล้วตอนนี้ลดราคาอยู่เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ เมื่อคุณผู้ชมใช้คูปองลดราคาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันลดราคาเหลือเพียง เก้ ร้อยหกสิบ บาทนะเหลือเพียง เก้าร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีเต็นท์นะใครที่ยังไม่มีเต็นท์นะครับเติมและซื้อบัตรเดี๋ยวนี้นะครับพูดเลยว่าต้องเติมและซื้อบัตรเดี๋ยวนี้เลยนะครับเพราะว่าเต็นท์เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับทุกตัวละครทุกคนเลยนะครับซื้อครั้งเดียว อยู่ได้ตลอดไปนะครับไม่ว่าตัวละครไหนอาชีพไหนจะใช้ก็สามารถหยิบเต็นท์ออกมาใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับคุณผู้ชมเต็นท์ดีมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการซ่อมของนะไม่จำเป็นต้องวิ่งกลับเมืองเพื่อไปซ่อมของนะครับเปิดเต็นท์มาซ่อมของได้เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการที่ถ้าเกิดคุณมีไอเทมจำพวกเอ่อเดี๋ยวนะจำพวกแบบหนังสือลับโอมูลนะครับพวกหนังสือลับโอมูลอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็สามารถเปิดหนังสือลับโอมูลแล้วก็ใช้ ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยหนังสือลับโอมูลอย่างเงี้ยนะครับก็จะใช้เอ่อเอ่อผล buff นะครับจากบัตรบ้านพัก นะบ้านพักท้องถิ่นนะครับมันจะในเกมมันจะมีซื้อ buff ใช่ไหมซื้อ buff จากบ้านพักท้องถิ่นเนี่ยมันจะมีมาให้นะครับก็จะมี buff เพิ่มพลังโจมตีนะ buff เพิ่มค่าประสบการณ์นะครับ buff เพิ่ม เอ่อจำไม่ได้แล้ว life skill มั้งนะมันก็จะมีสาม buff ประมาณนี้ที่คุณสามารถเลือกซื้อได้นะครับ ทำให้คุณเนี่ยเวลาไปฟาร์มเนี่ยอย่างบางที่เนี่ยคุณไปฟาร์มอ่ะคุณใช้ buff เพิ่มพลังโจมตีคุณผู้ชมก็จะฟาร์มได้ดีมากยิ่งขึ้นเออนะครับ ว่าเจ๋งมากๆเลยกับสำหรับค่ายปานาร์คนะคุณไม่จำเป็นไม่ต้องวิ่งไปฝั่งทะเลทรายเพื่อจะไปซื้อ buff แล้วก็วิ่งจากฝั่งทะเลทรายมาเพื่อฟาร์มไม่จำเป็นเลยครับคุณผู้ชมใช้เต็นท์เนี้ยสะดวกสบายมากๆยังไงก็ the best ครับยกมือยกมือยกนิ้วโป้งให้เลยว่ามันเจ๋งมากๆเลยสำหรับอันนี้และลดราคาได้อีก เหลือเพียงแค่เก้าร้อยหกสิบบาทคุณผู้ชมไม่ซื้อยังไงอดใจไหวล่ะเออนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับลดราคานะเอาไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาลดไอ้ตรงนี้ซะแล้วก็เหลือเงินเท่าไหร่นะครับเอาไปซื้ออย่างอื่นเพิ่มได้เลยนะมีเอ่อลดราคานู่นนี่นั่นนะก็มี กระป๋องน้ำเปล่าน้ำหนงน้ำหนักที่ลดราคานะคุณผู้ชมก็สามารถเติมเพื่อซื้อพวกนี้เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับแล้วมันลดราคาอยู่แล้วเนี่ยดูดิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ซื้อให้กับตัว Corsair ใส่ก็ได้นะเพิ่มน้ำหนักให้กับตัว Corsair ไปนะครับ อ่ะหมดแล้วครับเพียงเท่านี้นะหมดแล้วเพียงเท่านี้ยังไงก็จริงๆก็จะมีในส่วนของ base ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็มานั่งดูได้นะแต่ว่า บอกเลยนะแค่ดูนิวเดียวเนี่ยมันก็น่าซื้อไปซะทุกอย่างแล้วนะครับแพ็กเกจเริ่มต้นก็น่าซื้ออาชีพใหม่ก็น่าซื้อนะไอ้เจ้าใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่สนใจก็ได้ก็ข้ามมันไปไม่ต้องไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ เอ่อแพ็กเกจไอเทมจำเป็น all in อย่างเงี้ยก็น่าซื้อเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทได้อย่างเงี้ยนะแล้วก็ได้หอสมประโยชน์นะครับสามสิบวันโอ้โหน่าซื้อจริงๆซื้อพวกนี้นะครับซื้อเซตนี้เซตนี้เซตนี้สามอันเนี่ย คุณมีกระเป๋า วี ไอ พี สองเดือนแล้วนะเออคุณได้กระเป๋า วี ไอ พี สองเดือนแล้วนะครับได้โอ้โห ค่ามากๆค่ามากๆที่จะซื้อ อ่ะแต่ว่าทีนี้นะครับอีกอันนึงนะครับที่จะไม่แนะนำไม่ได้พอดีเขาเหมือนมันบั๊กๆอยู่นะ ผมไม่ชัวร์ว่าเขาจะแก้เมื่อไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะซื้อนะอยากจะซื้อไอ้บัตรผ่านภูตดำเนี่ยคุณผู้ชมก็กดมาที่หน้าแรกนะครับจากนั้นกดไปที่บัตรผ่านภูตดำนะครับมันจะเป็นบั๊กๆอย่างเงี้ยนะให้คุณเลื่อนจอลงมาล่างๆครับเลื่อนจอลงมาข้างล่างมันจะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วคุณก็กดเพร์ลตรงนี้นะครับ ราคาของบัตรภูตดำเนาะจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ให้เราใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปั๊บเนี่ยจะเหลือเพียงแค่สี่ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะจะเหลือเพียงแค่สี่ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชมถ้าสนใจในในบัตรภูตดำก็จัดตรงนี้ได้เลยนะครับบัตรภูตดำก็จะให้มอบกับสิทธิประโยชน์ในเรื่องของ Battle Pass นั่นแหละมันคือ Battle Pass สำหรับเกม Black Desert นะครับผู้ชมก็ไปลองดูก่อนในซีซั่นเนาะว่าเฮ้ยมันมีอะไรน่าสนใจไหมแต่ที่แน่ๆแหละที่คุณจะได้เนี่ยก็จะมีใน เอ่อคลังเก็บของนะครับสาวใช้ดูแลคลังเก็บของแล้วก็สาวใช้ดูแลตลาดซื้อขายนะครับใครที่เติมไปถามว่าห้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือสี่ร้อยแปดสิบบาทถือว่าคุ้มไหมนะครับส่วนตัวก็จะบอกว่าก็คุ้มอยู่นะเออมันก็คุ้มอยู่นะมันอาจจะไม่ได้คุ้มค่าแบบ มากๆนะครับแต่ถามว่า โอเคไหมผมก็บอกได้เลยว่าเฮ้ยมันโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ ปรับในส่วนบัตรภูตดำตรงนี้นะครับอ่ะโอเควันนี้นะครับก็จบไปเรียบร้อยเสร็จสิ้นกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับยังมีอีกหลายๆอย่างเลยนะที่แบบว่าผู้ชมลองเข้าไปดูก็ได้นะครับพวกชุดลดราคาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็อยู่ในส่วนเอสอยู่ในส่วนของเซลล์นะตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยชุดแมวดำลดราคาชุดวิญญาณ นะวิญญาณยูเรอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่มีอะไรเหมาะที่จะซื้อไปมากกว่าค่ายปานาร์กแล้วครับกับการลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในราคาเพียงเก้าร้อยหกสิบบาทเท่านั้นโอกาสที่มันจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอามาลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้มีบ่อยๆนะครับไม่ได้มีบ่อยๆนะเออโอเคยังไงก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันจ้าขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมด้วยนะบ๊ายบายจ้า